สวัสดีครับผมครับ มาตรวจเช็คซ่อมนะครับ เครื่องดูดฝุ่น deerma นะครับเพื่อนครับ ตัวนี้คือจริงๆผมได้แกะรื้อแล้วนะครับ ทีแรกว่าจะไม่ทำ คลิปให้ ไม่ทำคลิปลงนะครับ แต่ตัวนี้คือ มันเป็นตัวท็อปไงอันนี้ขออนุญาตปิดนะครับเห็นไหม เป็นตัวท็อปเลยครับ ตัวท็อปนี่เรายังไม่เคยทำลงนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น VC 20 VC 20พัดอะไรอย่างนี้ครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ รุ่น Pro นะ แกะรื้อข้างในออกมาแล้วนะครับเพื่อนครับ แล้วก็แกะเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของ ที่ชาร์จอะไรออกมาหมดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือ แบตเขานะครับ แล้วก็ที่ชาร์จครับ ตัวนี้ มีปัญหาเรื่องของแบตนะครับทำให้ชุดบอร์ดเสียนะครับ ที่ชาร์จแบต ก็จะเป็นซ็อกเก็ต อันนี้คือสวิตช์นะครับ ที่ชาร์จแบตเป็นซ็อกเก็ตเก่าฝั่งนี้นะครับ เป็นซ็อกเก็ตฝั่งนี้นะครับ เพื่อนจะสังเกตว่า ตัวนี้เดิมที มันจะเป็นแบตเตอรี่มันเสียด้านนี้นะเพื่อนครับเนี่ยแบตเตอรี่เสียด้านนี้คือแบตเตอรี่มันเสีย พอแบตเตอรี่เสียนะมันก็เกิดแรงดันย้อนครับ นี่ครับแรงดันย้อนนะครับ ย้อนขึ้นมา ตัวขา P6 B6 นะครับ ขา B6 ตรงจุดนี้นะครับนี่ครับ ย้อนลงมานะครับ พอย้อนลงมาตรงจุดนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ <coughs> ก็ย้อนลงมาหาชุด ค่า I 2 IC ตรงไอค่า C ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็มีค่า R ตรงจุดนี้นะที่หายไป นะครับ คือแรงดัน แบตมันด้านอ่ะมันเหมือนเอาเหล็กมาต่อเหล็กตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ จริงๆมันมีบวกลบถูกต้องไหมสังเกตแบบ นี่ฮะ แบตเสียหมดเลยเนาะแตกนะครับ เพราะว่าที่ชาร์จตัวนี้มันแรงดันมันเยอะนะครับเพื่อนครับ ตัวนี้ที่ชาร์จใช้ที่ชาร์จอยู่ที่ 27 โวลต์นะครับ มันก็แรงดันไฟเยอะพอสมควร มันทีนี้มันก็เกิดการย้อนลงบอร์ดนะครับ ก็ทำให้ตัวชิปประมวลผลตรงจุดนี้เสียนะครับนะครับ ไหม้นะครับ ไหม้ลงมาด้านล่างนะครับ นะครับ ก็คือสาเหตุแล้วก็คือเกิดจากแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้มันก็หนึ่งก็คือว่าต้องเปลี่ยนบอร์ดอย่างเดียวครับ เพราะว่าเป็นชิปที่มาจากโรงงานนะ ตัวนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ ถ้าเกิดพวกนี้เรารู้เบอร์เราเปลี่ยนได้นะครับ พวกค่า C IC พวกนี้นะครับ ปรับแรงดันไฟอะไรต่างๆนะ และสำคัญในข้อนึงคือว่า ค่า C ที่เล็กๆ แล้วก็ค่า R ที่เล็กๆ ตรงจุดนี้หายไปนะไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนะครับ ครับ ก็แนวทางการซ่อมวันนี้ ก็โม เอานี้คือลูกค้าก็ตัดสินใจโมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนดูสำหรับ เจ้าตัว deerma นะครับ 20 V20Pro นะครับ ใช้มอเตอร์กินไฟที่ 21.5 โวลต์นะครับนะมันก็ดู 21.5 โวลต์ หลักการโมทำได้ 2 อย่างนะเพื่อนครับคือ 1 บอร์ดมันเสียแล้วเราไม่ต้องเอาบอร์ดแล้วก็ได้เอาอย่างนี้มาโมเลย นะครับ โม ต่อคอมเลยครับเนี่ยก็ไล่มานะครับ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับก็ไล่มาบวกลบลบไปบวกบวกไปลบวนไปบวกไปลบลบไปบวกทั้งหมดมันก็จะได้ประมาณ 20 กว่าโวลต์ ก็คือเท่ากับสเปคของมอเตอร์นะครับ 21 โวลต์เนี่ยมอเตอร์ตัวนี้ ถ้าเกิดขนานกันเสร็จก็จะได้ประมาณ 24 โวลต์ นี่คือวิธีแรกนะเพื่อนๆขี้เกียจที่จะมาเชื่อมต่อเข้าบอร์ด นะครับวิธี2คือเชื่อมต่อเหมือนเดิม แล้วก็หาจุดสูงสุด เพราะว่าลายปริ้นมันไม่ได้ขาดครับมันจะมีจุดสูงสุดอยู่แล้วครับ เนี่ยลายปริ้นไม่ได้ขาดจะมีจุดสูงสุดเราก็วัดดูว่าจุดสูงสุดเขาอยู่ตรงจุดไหนแล้วก็ มาเชื่อมเอาจุดสูงสุดเขามันก็คือค่าเดิมของตรงนี้นะครับมันก็จะประมาณ24 โวลต์อ่ะแบตถ้าเกิดชาร์จเต็มประมาณนี้ครับ ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับแนวทางในการซ่อมนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาโมแล้วก็คือเชื่อมแบบเดิมเข้าไปก่อนนะครับเอาแบบเดิมลงบอร์ดนี่นะครับ จะได้ไม่ต้องมาไล่สายเก็บสายนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะบอกมี2แนวทางในการโมอ่ะ ทีนี้เรื่องของแบตนะครับนี่แบตก็เสียนะผมก็ได้เตรียม แบตมาแล้ว สั่งแบตมานะครับแต่เผอิญว่าแบตมันเป็น2ล็อตนะครับสั่งมา2ล็อต สีคนละ ชนิดกันสีคนละอย่างกันนะครับ นี่ครับ แบตขนาดมัน 2,500 มิลลิแอมป์นะครับเนี่ย 2,500 มิลลิแอมป์นี่ผม test ไปบางอย่างแล้วนะ ขนาด 2,500 มิลลิแอมป์นะครับของตัว Pro นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ มาวัดเรื่องของแบตนิดนึงครับ มาดูนะครับ ปรับไป DC 20 โวลต์นะครับแบตก้อนที่แรกนะครับก้อนที่1ครับ 4.16 ก้อนที่2 4.15 4.11 นะครับ 4.15 4.13 นะครับ 4.14 ถือว่า โอเคเลยนะครับแบตนี้ถือว่าโอเคเลยครับ เพื่อนซื้อแบตต้องดูด้วยนะครับมันจะมีแบตแท้แบต ที่แบบเทียบเท่าเนาะ เพื่อนหาไม่ได้ก็ทักมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตัวที่มันแท้เป็นงานแท้ที่ผมใช้ซ่อมงานอยู่ถือว่าโอเคนะเพื่อนนะ จะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเห็นราคาถูกเขียนแอมเยอะๆสั่งมาเลยโอ้โหที่ไหนได้นะ ก็จะเป็นแบบนั้นอีกนะเพื่อนไม่อยากเสียเวลาก็ทักมาก็ได้ครับหรือว่าเพื่อนจะส่งซ่อมลืม ก็จะมีช่องทางการติดต่อที่คอมเมนต์นะครับผมจะปักที่คอมเมนต์ไว้นะครับเพื่อนก็เข้าไปไล่ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่าเป็น หลายอย่างนะครับ ก็ทักเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ช่องทางการติดต่อต่างๆสำหรับนี้นะมาเริ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ง่ายมากครับเขามีแบบของเขาไว้แล้วนะครับแบบเขาก็จะตายตัวนะครับตัวนี้ครับ แบบเขาก็ตายตัวนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ลงมาหมดเลยนะครับฝั่งนี้ลงมาหมดเลย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผม มันเป็นตัวไขว้ เราก็เชื่อม เห็นไหมมันจะมีตัวที่มันไขว้อันนี้คือกรณีที่เพื่อนๆแบบว่าไม่มีความรู้เลยนะว่าเชื่อมแบบเดิมเนี่ยก็จะมีการไขว้ลงมาตรงจุดนี้ แล้วก็ลากยาว เชื่อมจุดนี้มาจุดนี้นะครับอันดับแรกต้องเชื่อมก่อนนะก็ อันดับที่2ก็คือว่ามาไล่เรื่องของแรงดันไฟสูงสุดนะครับ นี่กันเหมือนครับก็ลืมบอกไปนะครับ กรณีที่เพื่อนจำไม่ได้ก็เขียนไว้แบบผมก็ได้นะครับบางทีมันสับสนนะครับด้านไหนเป็นด้านไหนนะเพื่อนครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมเขียนไว้ไหม บวกบวก ลบแล้วก็ผมขีดยาวนี่หมายความว่า2เส้นนี้ก็คือขนานกันนะครับผมขีดยาวตรงจุดนี้หมายความว่า ช่วงนี้มันขนานกันนะครับกันลืมนะเพื่อนครับนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้สังเกตว่าผมแตะเขียนไว้หมดเลยนะครับ นะ อันนี้คือแบตเก่า เพื่อนดูนะแบตเก่าเขา เนี่ยมันพอ เวลามันลัดลงวงจรลงมามันจะเป็นอย่างนี้นะดีที่ไม่ระเบิดนะครับ เพื่อนสังเกตนะ มันร้อนมากจนแตก กรอบแตก ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ทิ้งไว้อย่างเดียวครับตัวนี้เอาไปใช้งานอะไรไม่ได้นะครับ ไว้นี้ก่อนทีนี้ก็มาเรื่องของการเชื่อมนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมด้านที่มันง่ายก่อน ด้านนี้นะครับเพราะด้านนี้เขาลงอย่างเดียวเลย ลงอย่างเดียวก็บอด เป็นลักษณะนี้นะ ผลักด้านนี้ไปนะครับ อันนี้มีไฟแล้วนะครับอันนี้มีไฟเต็มอย่างที่เราวัดนะครับเพื่อนต้องระวังนิดนึงครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ในส่วนนี้ ให้เพื่อนๆเอาตัวปิดตัวเก่ามานะเพื่อนครับปิดไว้ก่อนเพื่อ ไม่ให้แรงดันไฟมันลงแล้วถ้าเกิดเพื่อนไม่มีตัวปิดตัวเก่าก็เอา เทปหรือว่ากระดาษอะไรมาปิดไว้ก่อนครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะลัดวงจรไฟมันแรงนะครับ ตัวนี้นะครับ24 โวลต์นี่ถือว่า เวลามันลงกราวหรือว่ามันโดนกันแรงๆเอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ระเบิดแรงเหมือนกัน เพื่อนก็ปิด ฝั่งที่เรายังไม่ทำให้ก่อนครับ เป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ เราจะเชื่อมฝั่งนี้ไง นะครับเราจะเชื่อมฝั่งนี้ นะครับ เพื่อนจะเชื่อมจุดหรือว่าจะใช้หัวแรงเชื่อมก็แล้วแต่นะในที่นี้ผมจะใช้หัวแรงเชื่อมครับเพื่อนครับ นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่กันเพื่อนครับ ก็เชื่อมไปเหลือตัวสุดท้ายก็จะทำให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับการเชื่อม โดยใช้หัวแรงนะครับเพื่อนครับก็ ไม่ต้องไปใช้ความร้อนมาก นะครับแบตมันจะเสียนะครับเพื่อนครับบางคนไปเชื่อมแล้วแบบ ใช้ความร้อนมากไม่ได้นะครับพวกนี้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เชื่อมให้มันแบบ จุดสัมผัสให้มันได้เยอะนะครับไม่ใช่พอกซะเต็มแค่นี้มันก็เหลือเฟือแล้วครับมันก็น่าจะดีกว่าเชื่อมจุดด้วยซ้ำไปนะครับ เนี่ยกดให้มันแนบที่สุดนะครับเพื่อนครับ กดให้มันแนบที่สุดนะครับก็ใส่ตะกั่ว ที่ไม่ได้ทำให้หมดดูหมดก็เพราะว่ามัน บางทีมัน งานมันจะกินเวลาครับ นี่ครับเพื่อนครับ ปล่อยให้ตะกั่วมันเซ็ตตัวแล้วก็เราก็ปล่อยนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้กันเพื่อนครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้านะครับอันนี้ ผ้าผมนี่จะ ซับน้ำมันไว้นะครับเพื่อนครับ น้ำมันพวกโซเน็ก เช็ด เพื่ออะไรครับ เวลาเชื่อมมันจะขึ้นสนิมเร็วนะเราก็เช็ดไว้นะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วครับ ก็ฝั่งนี้ ก็ทำเหมือนเดิม เห็นไหมว่าผมปิดไว้ ไม่ให้ไฟมันวิ่งนะครับตอนนี้ไฟวิ่งไปข้างหนึ่งแล้วครับไฟวิ่งเข้าบอร์ดแล้วเพื่อนทีนี้ก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวเราจะแกะ ฝั่งนี้นะครับ แกะไปเลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เพื่อไม่ให้สายมันโดนกันนะ รุ่นนี้เป็นลักษณะนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็จะมาติดฝั่งนี้ครับเพื่อนครับ ป้องกันเศษโลหะอะไรต่างๆที่อยู่ ตามผ้ามันชิ้นเล็กที่เรามองไม่เห็น เนื่องด้วยสายตาเราเนี่ยแหละครับ นี่ครับเพื่อนครับก็จะติดไว้ ก็มาเชื่อมเหมือนเดิมอ้าวหลุดแล้ว อย่าตัวเหนียวเหนียวนะ นี่ผมก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝั่งนะครับนี่ก็ปิดอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาประกอบในให้มันเป็นปกตินะครับหมายความว่าเรา ยังไม่ได้โมอะไรนะเพื่อนครับก็จะมาประกอบ ด้านนี้ถูกต้องแล้ว นี่นะ ก็เสียบไฟเข้าไปนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็เสียบที่ชาร์จเพื่อสังเกตดูนะครับสังเกตดูตรงจุดนี้นะครับผมจะเสียบที่ชาร์จแล้วครับ1 2 3ปั๊บนะของใครที่เป็นลักษณะนี้นะเห็นไหม ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับถอดออกมาแล้วก็เสียบ นะครับ นี่คือแบตใหม่หมดทุกอย่างนะเพื่อนครับ ใหม่หมดแล้วนะเรื่องของแบต เพราะว่าเป็นที่บอร์ดอย่างที่ผมบอก แจ้งด้านไหนนะด้านนี้ P5 นะครับ ด้านของ P5 เสียนะครับตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็ลามมาถึงตัว IC ที่มาจากโรงงานตรงจุดนี้นะครับ เสีย อ้าว ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการโมเพื่อนครับจะต้องทำยังไงบ้างนะ เราก็อย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกว่าเราต้องมาหาจุดสูงสุดก่อนนะครับตัวนี้มันจุดสูงสุด แบต6ก้อนก็น่าจะประมาณ20กว่าโวลต์นะครับ20กว่าโวลต์ก็ตั้งไปที่ DC 200 โวลต์ครับ เราก็มาดูเรื่องของ manual ที่เขาเขียนไว้ก่อนนะครับเนี่ย P1 P2 P3 P6 นะครับ เนี่ยก็ ไล่ไปเรื่อยเราก็มาเจอ ตรงจุดนี้นะครับ เนี่ยเกือบน้ำยาไปอยู่ครับเห็นไหม บวกหรือลบไม่รู้ อันนี้ลบนะครับผมก็จะ จิ้ม ลบไปก่อน นะก็สันนิษฐานตรงจุดนี้นะครับเพราะมันเป็น B แบบเป็นจุดเริ่มต้นไงถ้าเกิดอย่างนี้ B ลบคือจุดเริ่มต้นนะครับ ก็ลองวัดที่ P1 นะครับอันนี้ B ลบลองวัดที่ P1 นะครับ ได้เท่าไหร่ขึ้นไหม P1 ไม่ขึ้นB1 นะครับ ก้อนเดียวนะครับแสดงว่ามันวิ่งมาด้านนี้ถูกต้องนะครับ เนี่ย 4.0 B2 อยู่ตรงจุดนี้นะครับ <coughs> ก็จะเป็น8 4 3 12ก็จะตรงเป็น B3 นะครับ ก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ 4 4 16ก็จะเป็น P4 ตรงไหนนะ4 4 4ไม่รู้เอาไปเลยเป็น P5 เลยก็ได้ครับ4 5 20 โวลต์20 โวลต์คือ4 5 20ถูกต้องไหมครับ5ก้อน6ก้อนก็จะต้องเป็นตรงจุดนี้นะครับ เห็นไหม 24.8 นะครับก็จะเป็นจุดนี้ครับที่จะ ไปจ่ายให้มอเตอร์นะครับเพื่อนครับกรณีที่เป็นแบตเต็มนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ครับก็แสดงว่าเราได้2จุดนี้นะครับ จากนั้นมอเตอร์อยู่ตรงจุดนี้ เห็นไหมมอเตอร์เนี่ยไฟมอเตอร์ตรงจุดนี้นะครับ ในที่นี้ผมจะเอา ตัดบวกลบที่ตัว ขั้วบวกแล้วกันครับตัดบวกลบที่ขั้วบวกนะครับ ทีนี้มอเตอร์นี้ผมก็จะถอดออกถอดตรงจุดนี้ออกนะครับ ถอดออกไปเลยครับ ตรงจุดนี้นะครับถอดไปเลย ได้ไหมโอ้นี่เขา แข็งมาก ตัดสายเลยก็ได้ครับ กลับมาเพื่อนครับก็ มาดูว่าต่อกันไปถึงไหนแล้วนะเพื่อนครับกลับมาอีกทีนึงก็จะเป็นลักษณะนี้นะจะอธิบายนะเพื่อนครับ ตอนนี้มอเตอร์อยู่ตรงจุดนี้นะครับแล้วผมก็ย้ายมาใส่ขั้วไฟสูงสุดของขั้วบวกนะครับ ไฟวิ่งเข้าไปปุ๊บนะครับวิ่งเข้ามานะครับ ผ่านชุดสวิตช์ แล้วก็ย้อนลงมานะครับ วิ่งมาที่มอเตอร์นะครับถ้าเกิดเราไม่กด ปุ่มนะครับไฟก็ไม่ลงไปเลี้ยงมอเตอร์นะครับอันนี้คือโหมดในการตัดนะครับแต่ว่าตัดในโหมดของมอเตอร์สูงสุดนะครับ ส่วน มอเตอร์ขั้วลบนะครับเราก็จะตัดมอเตอร์ขั้วลบมาใส่ที่ ขั้วลบโดยตรงเลยนะเพื่อนครับ อันนี้ไม่ต้องถอดนะเพราะเขาน่าจะ ผูกปมไว้นะครับเมื่อกี้ผมดูดแล้วก็ ไม่ออกครับเราเสียเวลาก็ตัดไปเลยนะครับเพราะ สายไฟเหลือเฟือนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับทีนี้ อันนี้คือไล่ในเรื่องของ การจ่ายไฟให้มอเตอร์นะครับยังไม่ได้ไล่เรื่องของการชาร์จนะการชาร์จก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมันจะเป็น2ส่วนครับ ก็ทำง่ายๆกรณีที่บอร์ดเสียนะครับเพื่อนครับแล้วเราแบบว่าอยากจะใช้งานนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ เชื่อม สายขั้วลบนะครับเข้ากับในส่วนของมอเตอร์ อันนี้ในส่วนของไฟ ในส่วนของไฟนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยเวลามาทำมันจะช้านิดนึงครับเพื่อนครับ บางทีก็อยากจะทำให้เสร็จเลยแล้วก็มาอธิบายจะดีกว่าไหมนะครับ ตะกั่วพอกเข้าไปเลยครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ นี่ครับ ขั้วลบ ก็เสียบไปขั้วลบเลยนะครับ เป็นแบบลักษณะนี้นะเพื่อนครับ เสร็จแล้วนะครับในเรื่องของ การจ่ายไฟให้มอเตอร์นะครับทีนี้ผมก็จะลองกดดูนะเพื่อนครับเป็นลักษณะนี้นะครับ จะลองกดดูนะครับจับไปนิดนึงนะครับเผื่อมันดิ้นนะครับ พอมอเตอร์เขาแรงกดแป๊บหนึ่งนะครับ1 2 3ได้ยินเสียงนะครับ โอ้โหแรงเลยทีเดียวครับดูโต๊ะผมนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเพื่อนครับ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของ เรื่องของการชาร์จอันนี้คือสายชาร์จนะครับเพื่อนครับ เรื่องของการชาร์จสายชาร์จถึงไหม บวกลบไม่ถึงก็น่าจะต่อเดี๋ยวต่อสายนิดนึงครับ นี่ครับเพื่อนครับก็มาไล่เรื่องของการชาร์จนิดนึงครับอันนี้ก็คือทำเสร็จเราจะมาอธิบายนะเพื่อนครับ อันนี้คือขั้วชาร์จนะเพื่อนครับขั้วชาร์จก็จะเป็น บวกลบ2เส้นนี้นะครับเพื่อนครับ บวกลบนะครับ บวกลบก็ต่อเข้าแบตขั้วบวกโดยตรงเลยครับลบแล้วก็ต่อขั้ว ลบโดยตรงเลยครับต่อเข้าไปที่แบตเลยนะครับเพื่อนครับทีนี้ เดิมที ถ้าเกิดมันปกติใช่ไหมครับ บอร์ดตัวนี้มันก็จะทำหน้าที่เป็นในการชาร์จไฟด้วยนะครับตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการชาร์จไฟแล้วก็แสดงไฟสถานะตรงจุดนี้นะครับ ทีนี้เราทำแบบนี้นะครับเราก็ต้องใช้เป็นอะแดปเตอร์ที่ ชาร์จแล้วก็เต็มตัดในตัวนะครับคือชาร์จเสียบเข้าไปปั๊บชาร์จเป็นสีแดงเต็มสีเขียวนะครับตามแรงดันไฟที่เราคำนวณนะครับ ตัวนี้ ก็ต้องไม่ต่ำกว่า21โวลต์ 21.6 แรงดันไฟก็นะก็ประมาณนี้ครับนะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะไม่ได้มีอะไรแล้วครับเสร็จแล้ว ง่ายไหมครับในการโมเดี๋ยวทีนี้ผมก็จะประกอบนะครับ นี่กันเพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จทุกอย่างครับเพื่อนครับ แบบนี้นะ เห็นไหม ทีนี้การโมการใช้งานก็ จะแตกต่างจากเดิมนะครับเพื่อนครับเดิมทีเรากด เข้าไปจะเป็นเบอร์เบานะครับ ตัวนี้ไฟทั้งหมดมัน 20 21 โวลต์ถูกต้องไหมครับเรากดเบอร์แรกมันอาจจะวิ่งมาประมาณสัก 15-16 โวลต์มันก็จะเบาถูกต้องไหมเพราะว่า IC มันสามารถควบคุมแรงดันไฟได้นะครับกดครั้งที่ 2 ก็คือจะวิ่งไปที่ 21 โวลต์โดยตรงนะครับ แต่นี่ของเรากดเข้าไปเป็นเบอร์แรงเลยครับเป็นเบอร์ 21 โวลต์เลยนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ แรงนะ ปล่อยมือก็คือดับนะครับ เป็นอย่างนี้เวลาเราใช้งานก็จับเงี้ยครับ ดูดลมดูดผงปล่อยมือดับเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นอันเดิมดูดอะไรเข้าไปก็ต้องมาไล่ 1 2 3 4ดับ เป็นได้ก็ได้อย่างสี่อย่างนะครับ ชาร์จเต็มตัดที่อะแดปเตอร์นะครับ ก็เสร็จครับสำหรับการโมเครื่องดูดฝุ่น deerma นะครับอันนี้เป็นตัวท็อปนะครับเป็น V20Pro นะครับแบต6ก้อนนะครับ ลองตามดูนะเพื่อนครับชอบก็กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องครับ